ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะผัดหอยลาย แต่ถ้าเราจะเอาเอามีดแงะทีละตัวก็ได้นะคะ แต่ว่า มันช้า นี่ถ้าเราเอาไปลวกน้ำ ซะก่อน หอยมันจะได้อ้า ไม่งั้นเราไม่รู้เลยว่าตัวไหนมีดินนะคะ ลวกเพื่อจะให้อ้า แล้วก็จะได้รู้ด้วยนะคะ ว่าตัวไหนมีดินนะ กลัวว่าผัดไปแล้วเนี่ย ถ้าตัวไหนมีดิน มันก็ลงไปในอาหารรวมกันหมด บางทีหอยก็แช่ไว้นานๆ เขาก็ไม่คลายดินออกมา เราก็ลวกซะหน่อย ก็อ้าหน่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดใส่น้ำพริกเผาเยอะๆ กระเทียมเยอะๆ น้ำพริกเผาเยอะๆ เราไม่ลวกนานนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาอ้า ให้เขาอ้าตอนผัด แสดงว่าไม่มีดิน พอตอนล้างเห็นมีดินออกมานะคะ ทั้งดินทั้งทราย อ๋อ ใส่กระเทียมเยอะๆลูก ทำกับข้าวต้องใส่กระเทียมเยอะๆ จะได้ไม่กร่อย กับข้าวทุกอย่างถ้าทำถึงเครื่องแล้วจะอร่อย ทำกระเทียมเจียวเสร็จผัดหอยเลย เจียวกระเทียมผัดหอยลายเลย ผัดให้น้ำกระเทียมออกสักนิดนึง เอาหอยลายที่เราลวก เอาดินออก เอาสิ่งสกปรกออกมาผัด โดนความร้อนเขาก็เริ่มอ้าขึ้นมา พอสุกแล้วเริ่มอ้า แต่น้ำพริกเผาเข้าเนื้อเค็มๆหวานๆจะอร่อย น้ำพริกเผาอย่างเดียวไม่เพียงพอต้องเติมน้ำตาลน้ำปลาลงไปด้วย ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆ ใส่เยอะๆเลย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะปล่อยเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหอยลายทานเล่นๆแต่อร่อยจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหอยลายน้ำพริกเผา